อย่างแรกนะครับก็คือการดายหญ้านะครับดายหญ้าในสวนองุ่นนะครับ เพราะว่า ก็คือเราสอดเข้ามานี่ก่อนนะครับ เราสอดเข้าไม่มีผล มากก็มีผลน้อยครับผมพวกนี้มีผลกระทบหมดนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมบ่าวโจ๊กตามฮอยอีสานครับ วันนี้นะครับก็นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็มาแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับองุ่นที่อายุได้ 3-4 เดือนนะครับผมก็จะมีนะครับ สิ่งหลักๆนะครับมีอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับในหน้าคลิปนะครับก็คือ 1 สิ่งที่ห้ามทำนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องทำนะครับจะมีอยู่ 2 หลักๆ เลยนะครับ วันนี้ที่จะมานำเสนอนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือการดายหญ้านะครับดายหญ้าในสวนองุ่นนะครับ เพราะว่าองุ่นทำไมถึงทำไม่ได้นะครับองุ่นเป็นพืชที่รากกระจายอยู่ด้านบนนะครับผมการที่เราดายหญ้านะครับ ถ้า อยู่นอกถ้าองุ่นยังเล็กอยู่สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าองุ่น 3-4 เดือนขึ้นไปแล้วไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะอะไรนะครับรากของเขากระจายออกไปทั่วแล้วนะครับเขาจะเป็นรากฝอยสีขาวๆนะครับ เล็กๆนะครับ ถ้าเราไปรบกวนเขานะครับ เขาไม่ได้ตายหรอกครับ แต่เพียงแค่ว่าการเจริญเติบโตจะช้าลงนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่ามันลังนะครับ เขาก็จะไม่เติบโตเร็วนะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมลองถอนดูก็ได้นะครับ วิธีกำจัดนะครับ ถ้าเป็นอย่างที่สวนผมนะครับ ถ้าเป็นหญ้า ประเภท ไปกับพื้นนะครับ เป็นหญ้าที่ไปกับพื้นเนี่ยผมก็จะปล่อยเลยนะครับ ก็คือถือว่าเป็น ให้เป็นการคุมดินไปเลยนะครับ แต่ถ้าห่างจากต้นองุ่นเราก็ถอนได้นะครับ วิธีแก้ไขก็คือถอนหรือตัดนะครับ ใช้เครื่องตัดหรือว่าถ้าสวนเราไม่เยอะนะครับ ก็ใช้เป็นกรรไกรตัดก็ได้จะดีกว่านะครับ หลีกเลี่ยงการดายหญ้านะครับ อย่างที่2นะครับก็คือนะครับหลายๆคนนะครับพลาดแล้วก็ลืมจุดนี้ไปนะครับ ก็คือการผูก เทปพันกิ่งนะครับ ที่นะครับเราผูกตั้งแต่แรก ๆเลยนะครับ ช่วงแรก ๆ เราก็จะผูกแน่นนิดนึงใช่ไหมครับกลัวต้นเขาล้มนะครับ พอสักพักหนึ่งนะครับ ปล่อยไปสักพักหนึ่งประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ต้นของเขานะครับเจริญเติบโตเร็วมากนะครับ กิ่งเขาจะใหญ่เร็ว และก็ เทปนี่แหละครับจะเป็นตัวที่นะครับ รัดกิ่งองุ่นนะครับ กิ่ง คือถามว่าการ เดินทางของน้ำเลี้ยงเดินได้ไหมเดินได้นะครับ แต่เพียงแค่ว่ามันก็จะติดขัดนะครับ เหมือนกับเราเปิดน้ำนะครับ แล้วเราไปเอามือบีบท่อน้ำเอาไว้นะครับ ไปได้ไหมก็ไปได้แต่ไม่สะดวกนะครับ ก็จะทำให้การเดินของยอดนะครับ จะทำให้มันลังนะครับ ผมจะเช็คทุกๆเดือนนะครับ เช็คดูนะครับ อย่างเงี้ย หลายๆต้นผมเช็คเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ แต่ต้นนี้ผมเหลือเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไว้ทำคลิปนะครับ บอกท่านผู้ชมนะครับ อย่างเนี้ย เขาขึ้นมาถึงนี่แล้วนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ถ้ามันรัดมากนะครับ เราตัดทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้นะครับ ตัดทิ้งได้เลย ได้ดูกัน เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย เห็นไหมเอ่ย เนี่ยฮะ ถ้าเขาล้างมากแล้วนะครับแล้วก็ตัดทิ้งเลยนะครับเพราะว่า มันก็จะมาลัดทางเดินนะครับเนี่ยฮะก็เช็คดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่า นะครับ ถ้าสมมติว่าเขานะครับไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่า ถ้าสมมติว่ามันไม่แน่นมากนะครับเราก็สามารถที่จะดึงตัวนี้นะครับคลายๆออกนะครับให้เขาขยับได้นิดนึงนะฮะนะฮะดูขนาดผมเปลี่ยนทุกเดือนนะครับ เนี่ยยังมีรอยล้างเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะฮะ ถ้าสมมุติว่ามันไอ้นี่มากนะครับเราก็ดึงออก นะครับ คลายๆออก นะครับ คลายๆออก นะครับให้เขามีโอกาสได้หายใจเห็นไหมครับน้ำเลี้ยงของเขาก็จะเดินยากนิดนึงนะครับเดินได้ไหมก็เดินได้นะครับเนี่ยอันนี้หนักสุดเลยนะครับตัวนี้หนักสุดเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับ อันเนี้ยตัดเลยนะครับตัดออกเลย ครับเนี่ยเห็นไหม ดูสิครับ นะครับ ก็ทำการผูกใหม่นะครับเช็คดูนะครับเช็คดูเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะก็คลายออกนะครับ คลายออกไม่มีผล มากก็มีผลน้อยครับผมพวกนี้มีผลกระทบหมดนะครับ นะฮะแล้วก็คลายๆออกหน่อยแต่ถ้าจะให้ดีก็ ตัด ออกเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ พยายามอย่าดึงเทปนะครับเพราะเทปเขาเหนียวนะครับ นี่ก็ตัดออกนะครับ ตัดออก เนี่ยเราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า บางทีการที่เราผูกนะครับครั้งแรกๆเนี่ยเรากลัวที่จะไม่อยู่นะครับแล้วก็จะผูกแน่นนิดนึงนะครับแต่พอนานๆไปนะครับมันก็จะรัดนะครับเนี่ยดูให้ดูเลยนะครับคนละสีเลยนะครับแล้วก็มีรอยบุ๋มเลยนะครับ จะทำการผูกให้ดูนะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสหน่อยนะครับเพราะว่าถ่ายคนเดียวนะครับย้อนแสงด้วยนะครับเนี่ยการผูกที่ถูกวิธีนะครับนะ ก็คือเราสอดเข้ามานี่ก่อนนะครับ เราสอดเข้ามานี่นะครับ สอดเข้าไปในลวดก่อนแล้วก็พัน นะครับ แค่นี้ครับแค่นี้แล้วก็ ผูกนะครับ ไม่ใช่ผูกแล้วผูกเลยนะครับบางคนผูกเสร็จก็ ยัน กิ่งเคนยังพุนอาหารเลยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเราต้องหมั่นเช็คนะครับเนี่ยผูกไม่ต้องแน่นมากนะครับแค่นี้พอนะครับ นะ ถ้าเป็นช่วงปลายๆนะครับ ช่วงยอดนะครับเราก็จะผูกแน่นนิดนึงเพราะว่าเราต้องบังคับให้เขาก่อนนะครับแล้วเราก็มาหมั่นคลายออกเรื่อยๆนะครับหลายจุดพวกนี้นะครับหลายๆคนนะครับก็ยังลืมนะครับยังลืมกันอยู่นะครับเนี่ย พวกนี้ผมก็จะ ผูก ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับขยับได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่าพอดีนึกขึ้นได้นะครับกลัวเพื่อนๆพลาดกันนะครับพอนึกขึ้นได้ก็จะทำคลิปมานะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลี้ยงองุ่นปลูกองุ่นไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ดูการพัฒนาขององุ่นสวนนี้นะครับต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ